พี่ผม
เอาลงน้ำไป
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับรบรบกันเนี่ยบอโบนครับวันนี้มากินหลับกินข้าวเสาครับ ผม
ลวกลวกไว้เลยนะลวกไว้หน่อยหนึ่งอ่ะ
กินก้อย ครับพี่น้อง กินก้อยครับ ผม มีมีก้อยครับพี่น้อง
น้ำซุปนี่ได้มาจากของเขาเหรอ
แล้วก็
อืมห้าสิบบาทซื้อมาสองอย่าง
จบ จบจิ้มสูตรช่างเต้ยนะครับช่างเต้
ฮะ
กุ้งจิม
ยอร่อยเทียมแท้อะไรเทียมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับช่างเต้ย
เกรดเอเกรดเอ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 บวก
เอเอบวก อันนี้ช่างโก้ครับ
แต่ว่าแต่ไม่ใช่
อันนี้ช่างโก้
แต่ไม่ใช่แท้เอบวก
ช่างโก้กินไอ้หยัง
เออ
ผัก
ผักครับ
จะล้มแล้วครับพี่
แต่ยังว่าสมีพ่อตัดอาโก้ดอกเนพี่เต้ยหมู่บ้านไปกินชาบูหนูสองคนจุกสีหักข้อละโกบว่าเสด็จเครื่องทองอยู่
ผักครับพี่น้อง มามาครับด้วยครับเรื่องกินข้าวสอนนะครับครับพี่น้องครับผม
อืม น้อง น้องวงลองซดน้ำมันก่อน น้ำมันอร่อยจริงพี่ถึงพี่
จ้าจ้า อ๋อถึง
ดีกว่าน้ำรสดีอ่ะ
เดี๋ยวผม
เอาแล้วเขาขายตอนเช้าได้เหรอพี่เต้ย
ชิมมือครับพี่น้องครับ
อืมพี่ซื้อเมื่อคืน
อ๋อซื้อไว้ใช่ไหม
เมื่อคืนพี่ก็ซื้อมากินชุดหนึ่งแล้ว แล้วแล้วพี่อะก็อยากมากินกับโก้ซื้อ
ใช่ใช่ใช่พี่จ้า
มาทอด
กะว่าวันนี้จะกินอีกแล้ว นึกนึกว่าโก้มันอยู่พี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมาหาตอนเช้า
ก็เลยกะซื้อไว้เลย
เออซื้อมารอเช้าเลย
อ๋อตลาดเนาะ
มาเด้อครับเด้อมาเด้อ นี่ครับนี่พี่น้อง เขาเรียกว่าไอ้ก้อยครับ
ก็ไอเนื้อ
อืมมันเป็นข้อยจูเอาพี่น้อง
อื้อหือ
ก้อย อื้อหือ
พี่หมาดเทปแสบซัมเมพี่หมาด
อืม
แม่พี่หมาดทำอร่อยไหม
อืม
หันกล้องมาแล้วครับแซ่บขนาด
ตรงไหนครับเต้นตรงไหน
มันเกินเลเวล
อืมมันหยุดพี่น้องมันหยุดมาเนี่ย
น้ำตรงมีเลยสิ
มันนะครับอืม
ให้วันให้วันหยุดเป็นวันพักผ่อน
อืมให้มันหยุดไปลองผู้ของครับ
เพราะเสาร์อาทิตย์หน้าไม่ได้หยุดนะ เตรียมเตรียมงานนะ
อืม
เอ้าบ้านไม่ได้อยู่เหมือนกันเหรอ
สถาปนาอยู่ด้วยกันหมดแต่เยอะอะ
อืม
ตรวจบ้านเนี่ย
ตรวจบ้านพักเราอะนะ
อืมแต่ว่ากระต่ายไปเก็บไว้หลังรถนี่เอาผ้าคลุมไว้
อืม
กินสายได้ป่ะพี่ กินลุย
อืม
เอ้า
น้องมงสดน้ำยังอ่ะ
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องสดน้ำก่อนเดี๋ยวพี่จะได้โม้ถูกคนนะ
อืม ยอด
เด้
อืม
ยอดยอด
อพี่น้องเด้อ
โอเคโอเค
อันนี้จิ้มจุ่มครับ
ลองสดน้ำดู น้ำอร่อยมาก
ของสั่งเตะครับ
เอื้อ
น้ำจิ้มก็แซ่บ
เอฟเฟกต์
เอาเตยไม่เอาใส่ล่ะ
ใส่แล้วใส่ไปใส่ก็ตักเอาเถอะใส่แล้วแต่ไม่เยอะแต่บางคนเขาชอบกินจุ่มๆไง
อืมอร่อยจริง
อ๋อ
อืมอร่อยนะพี่เต้ย
มันจะได้ จุ่มๆเนื้อมันจะได้แบบไม่แข็งนะ
โชว์โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
ออกหวานๆเนาะอร่อย
เดี๋ยวมาต้องใส่นี่ก่อนครับพี่น้อง
อร่อยอร่อย
นี่นี่นี่อย่าต้องน้ำจิ้มเขา
โอ้ โอ้น้ำจิ้ม
เนาะ
อันนั้นมันน้ำจิ้มเอามาเผื่อเฉยๆลองจิ้มน้ำจิ้มเขาดู
เขาเหรอ อ๋อโอเคโอเค โอเค
ลองลองตักก่อน
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
อ๋อพี่เต้ยจะกินของร้านนี้ประจำเลยใช่ไหมมาเดียวเนี่ย
ลองจิ้ม ใช่ใช่อ่ะรอรอ
มา
อืมอร่อยเนาะ
น้ำจิ้มเขาอร่อยเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆใกล้โก้บอกให้หาเนื้อหมามาเลยพี่บอกว่าหาตรงไหน
ไหนลอง พี่หมาบ่ได้เอาถ้วยมาให้เนาะ
ถ่ายคลิปนะเนี่ย
ตอนนี้ถ้วยเลิกมา
บตะกร้ากินไหมหนู
เอาก้อนต้องการหน่อยพ่อ
อาพี่ว่าเนี่ย
เดี๋ยว
เออเอาออกยากนะ
มา
เอาหนูจะกินด้วยเหรอลูกเอาหนูจะกินอันนี้นะเอาอ่ะอ่ะ
กินพริกก็เถอะนะ
ใส่ไปอ่ะ
ไม่ได้ใส่พริกไม่ได้ใส่พริก
แต่จริงๆพี่ชอบแบบลวกๆไง เพราะว่า
ก็พี่ก็ลวกต่างหากไง
อ้ำ
มันนานมันจะแข็งไง
เออนานๆมันจะแข็ง
มาเด้อครับเด้อผู้ใดอยู่ไก่อยู่เคียงนะครับ เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่ครับของแท้ครับ
อร่อยลูก
อาจารย์กูเอา
น้ำซุปน้ำซุปไม่มีไม่มีพริกหรอก
อาจารย์กูเอาไปยังไง เอาไปยังไงอาจารย์กูเอา
เนี่ยลองชิมดูลองชิม
ว้า
ลองซิมเมืองอ่ำอืมเขาเศร้าครับพี่น้องเขาเศร้าครับ
อื้อหื ออยากบอกคือที่นี่นะครับพี่น้อย
สั่งเตยว่าของแท้ครับพี่น้อง
แซ่บครับแซ่บ
แสบแสบมาได้อพี่น้องเด้อ
นี่นี่นี่ไปตบมือให้เขาละ
อืม
อืมบ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผมจวบจับ จุ๊บจุ๊บ。